ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวสุภธา พุ่มประเสริฐนะคะ เป็นบัณฑิตจากคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวภวิตาชินจักรค่ะ เป็นบัณฑิตจากคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ
ค่ะนางสาวพิมพันธ์โภคลับนะคะบัณฑิตจากคณะเภสัชศาสตร์เช่นกันค่ะ
อ๋อค่ะก็พวกเราทั้ง3คนนะคะก็ได้เกียรตินิยมทั้ง3คนค่ะแล้วก็ส่วนเพื่อนๆที่คณะนะคะก็ได้เกียรตินิยมกันค่อนข้างเยอะค่ะประมาณเกือบๆครึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าพวกเราเนี่ยช่วยกันเรียนค่ะทุกๆคนเนี่ยไม่ได้มีใครทิ้งใครเลยไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการติวข้อสอบหรือว่าการเรียนในห้องเนี่ยทุกคนช่วยกันหมดเลยค่ะอาจจะเป็นมีคนอัดเทปมีคนจดเลคเชอร์ก็แบ่งๆกันค่ะแล้วก็อยากให้น้องๆนะคะช่วยเหลือกันด้วยไม่ใช่ว่าเราเข้ามาเรียนเนี่ยเราจะจบไปคนเดียวเราควรจะพาเพื่อนๆแล้วก็ช่วยให้ทุกคนในรุ่นเดียวกันเนี่ยจบออกไปพร้อมๆกันได้ค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะระยะเวลา6ปีที่พวกเราร่ำเรียนกันมา ตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่า6ปีเป็นเวลาที่นานมากแต่พอเรียนกันไปเรียนกันมา6ปีเป็นเวลาที่แป๊บเดียวจริงๆค่ะ
ค่ะกว่าจะจบมาได้ก็ เสียทั้งน้ำตา <laughs> หลายอย่างต้องเสียสละหลายอย่างค่ะ แล้วก็ เคยเห็นมองเห็นพี่ๆนะคะ ที่เขารับปริญญากัน ไม่คิดว่าเราจะได้จบมาถึงวันนี้ก็รู้สึกดีใจมาก
ในช่วงของการเรียนนะคะอย่างแรกคือประทับใจเพื่อนๆค่ะเพราะว่าคณะเภสัชศาสตร์เนี่ยเป็นคณะที่ค่อนข้างเรียนหนักมากถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวโดยที่เราไม่มีเพื่อนเนี่ยเราไม่สามารถเรียนจบมาจนถึง6ปีนี้ได้แน่นอนค่ะคือประทับใจเพื่อนๆแล้วก็สถานที่ด้วยสถานที่เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนบ้านหลังที่2คืออยู่กันมา6ปี รู้สึกว่าเราผูกพันกับที่นี่มากๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็รวมถึงคณะครูอาจารย์ทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็สอนพวกเรานะคะ เป็นระยะเวลา 6 ปีนะคะค่ะ
ค่ะแล้วก็อาจารย์แหล่งฝึกทุกท่านด้วยนะคะที่ทำให้พวกเรามีความรู้มีความประสบการณ์นำไปใช้ในการทำงานจริง
ค่ะอย่างแรกนะคะหญิงเนี่ยทำงานที่โรงพยาบาลพุทธโสธรค่ะจังหวัดฉะเชิงเทราสำหรับความรู้ที่นำไปใช้เนี่ย ความรู้ที่อาจารย์สอนมาเนี่ยเป็นความรู้เบื้องต้นที่เราสามารถนำไป apply หรือว่าประยุกต์ใช้ในวิชาชีพเราได้หลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการบริบาลผู้ป่วยนะคะหรือว่าการดูแลผู้ป่วยบนวอร์ดหรือว่าการจะเป็นการงาน acute งาน AMBU เนี่ยทุกอย่างเลยเราสามารถแบบเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทุกอย่างค่ะ
ค่ะก็ดิฉันนะคะก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะ ซึ่งความรู้ที่ได้จากที่นี่นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ที่โรงพยาบาลได้ รวมถึง ความสัมพันธไมตรีวิธีการเข้ากับคนอื่นเนี้ยค่ะ ก็จะสามารถปรับตัวกับที่ทำงานได้เร็วค่ะ
ค่ะดิฉันทำงานที่โรงพยาบาลปอแพทย์นครราชสีมานะคะก็เช่นกันค่ะที่นี่ เราไม่ด้อยกว่าใครเลยนะคะความรู้ที่มีมาสามารถสู้กับทุกมอได้ค่ะสามารถทำให้ผู้ป่วยได้รับความปลอดภัยได้รับความถูกต้องเกี่ยวกับการใช้ยาจากคณะเภสัชศาสตร์จากอุบลราชธานีค่ะ
ในจุดนี้เนี่ยไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยพี่ๆเขาก็จะรู้สึกว่า ไม่ได้คาดหวังอะไรเรามากแต่ณช่วงแรกที่เราพอเข้าไป train ในตอนแรกค่ะในการที่เวียนแต่ละวอร์ดแต่ละงานเนี่ยค่ะพี่ๆเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเราเนี่ยก็มีความสามารถเช่นกันไม่แพ้มออื่นๆจริงๆค่ะ
ค่ะก็ส่วนใหญ่นักศึกษาจากภาคอีสานนะคะที่มีชื่อเสียงก็คือในความขยันนะคะก็คือเราจะเป็นคนที่อดทนแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายมีสัมมาคารวะค่ะ ค่ะ
ค่ะณตอนแรกที่เข้าที่ได้มาเรียนคณะเภสัชศาสตร์ที่ม.อุบลนี้นะคะคือ ตอนแรกเลยเราก็รู้สึกว่าม.เราจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่พอเริ่มเรียนไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าภูมิใจค่ะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ยทุกๆคนเนี่ยพอเราเอ่ยว่าเราเรียนเราจบมาจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนี่ยทุกคนรู้จักค่ะแล้วก็ภาคภูมิใจที่เราเนี่ยจบออกมาได้แล้วก็รู้สึกว่า ถึงม.เราจะอยู่ไกลอยู่ภาคอีสานแต่ว่าเราก็มีความสามารถไม่แพ้ม.อื่นๆค่ะ
ค่ะ น้องทุกคนที่มาเรียนที่นี่นะคะก็เกิดจากการที่พ่อแม่นะคะทำงานแล้วก็ส่งเสียงเลี้ยงดูเรามาเนาะก็คือเพราะฉะนั้นมาอยู่ที่นี่นะคะอยากให้ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เชื่อฟังครูบาอาจารย์เนาะทำงานส่งทุกคาบ ทุกครั้งนะคะก็คือถึงเราจะไม่เก่งแต่ว่าเรามีความขยันบวกไปด้วยเนี่ยก็คือยังไงก็ต้องผ่านยังไงก็ต้องได้นะคะ ค่ะสู้ๆ
ค่ะ อันดับแรกเลยก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะครอบครัวที่ให้การสนับสนุนนะคะทุกอย่างทั้งไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่ากำลังใจต่างๆที่เราได้มาถึงทุกวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณคณะเภสัชศาสตร์นะคะครูบาอาจารย์ทุกคนนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะ
คณะ
ที่คอยให้กำลังใจนะคะแล้วก็ ให้ความช่วยเหลือมาตลอดนะคะทั้งกิจกรรม นะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาด้านต่างๆก็คือทำให้พวกเราได้มีประสบการณ์แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะสอนแค่ในตำราค่ะมีการสอนการเข้ากับคนอื่นได้การใช้ชีวิตอย่างนี้ค่ะขอบคุณอาจารย์ทุกคนค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะที่ ส่งพวกเรานะคะมาเรียนที่มหาลัยแห่งนี้ทำให้เรามีอาชีพมีวิชาชีพนะคะในการ ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวค่ะแล้วก็ขอบคุณคณะที่ให้ความรู้ประสบการณ์นะคะนำไปใช้ในชีวิตจริงค่ะ
ใต้ร่มกันเกรา
ค่ะสวัส
เฮาเคยนั่งโซ ต่างคุยต่างโม เรื่องเธอเรื่องฉัน ซอยตอบซอยติววิชานำกัน จนความสัมพันธ์แนบแน่นตามกาลเวลา จนเฮาต่างจบแล้วมาพบกัน ต่างคนแปรผัน เธอฉันนั้นเปลี่ยนเหลือเพียงความหลัง ที่ยังหมุนเวียนเฮาเคยภาคเพียรร่วมเรียนใต้เงากันเกรา เธอจากไป